สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแชมป์300กันในช่วงทำมาหาแดกครับ วันนี้เรามากับรถซุปเปอร์คาร์เขาเรียกว่าสุดห่วงโซ่อาหารของรถซุปเปอร์คาร์แล้วครับ หลุดจากนี้ไปไฮเปอร์คาร์แน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมครับว่ารถคันนี้น่าสนใจอย่างไรกันครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้ารถที่เป็นที่สุดของ Lamborghini Aventador ครับ สุดห่วงโซ่อาหารของรถซุปเปอร์คาร์แบรนด์ Lamborghini ครับ ก่อนที่จะขยับเป็นในเรื่องของรถไฮเปอร์คาร์ครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Lamborghini Aventador SVJ ปี 2021 ครับ คันนี้ออปชั่นเต็ม ราคาออกห้างอยู่ที่ 55 เกือบ 60 ล้านบาทนะครับ วันนี้ราคามือ 2 เปิดเพียง 39 ล้าน9แสนบาท มีส่วนลดให้ทันที 1 ล้านบาท เหลือ 38 ล้าน9แสน9หมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้ที่ 35 ล้านบาทครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าราคาฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าโหมันแพงมากเลยมันแพงอะไร ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า Lamborghini Aventador เนี่ยเปิดตัวตั้งแต่ปีประมาณสัก 2011 เนาะ ลากมาจนถึงปีเนี้ยปี 2024-25 นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่า last gen สุดท้ายของ Aventador เนี่ยมันเป็น Ultimae แต่คันนี้มันเป็น lightweight ตัวสุดท้ายของ SVJ ก่อนที่จะเป็น Revuelto Revuelto ก็จะเป็นตัวในเรื่องของเครื่องยนต์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับ แต่คันนี้ยังคงความเป็น NA อยู่นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 770 แรงม้า 6.5 ลิตร V12 ครับนะฮะซึ่งตัวนี้ได้มีการพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ เครื่องเกียร์ต่างๆทำให้มัน smooth มากขึ้นครับ คันนี้เราเปิดขายที่บอกเนี่ยว่าคือ 38ล้าน9แสน9หมื่นบาท คันนี้นะฮะประหยัดไปเกือบ 20 ล้านบาทสำหรับคนที่อยากจะครอบครองมัน คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งครับ เป็น roadster roadster จะเป็นตัวเปิดประทุน แต่ไม่ได้เปิดประทุนไฟฟ้านะ เปิดประทุนแบบในการที่แกะออกมาแล้วก็มาใส่ไว้ที่ฝากระโปรงหน้านะฮะ อันนี้เป็นอีก signature หนึ่งที่ Lamborghini ทำออกมาให้มันมีกิมมิคในการที่นี่มันคือรถ lightweight จริง ๆ นะครับ คันนี้มีการตกแต่งครับจากโรงงานเลยนะ กันชนหน้าเป็น SVJ นะฮะ อันนี้เป็นตัวคือตรงรุ่นของมันนะครับ สีคันนี้เป็นสีทองด้านจากโรงงานครับ ชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะครับ ไฟหน้านี่เป็นไงเป็นตัว Y สัญลักษณ์ LED ครบหมดนะครับ รถสวยไม่มีริ้วรอยเลยครับ มาพร้อมล้อแม็ก Center Cap นะครับ เบรกเป็นคาร์บอนเซรามิก 10 pot นะครับ เบ็ดเสร็จ overall เนี่ยล้อกับเบรกเนี่ยผมว่าต้องมี 3 ล้านนะครับ ตัวสี ทองด้านตัดกับหลังคาดำ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบดูสปอร์ตมากขึ้นกระจกข้างเป็นคาร์บอน เป็น full carbon ทั้งชิ้นนะครับ ตัว V12 ของ Lamborghini จะมีเอกลักษณ์ครับ ก็คือเป็นประตู Sister Door หรือประตูปีกนกนะฮะ มาจากโรงงานเลยนะครับ ในเรื่องของ scuff plate เป็น Aventador คาร์บอนครบหมด ตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ยมีคาร์บอนทั้งคันนะฮะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะออปชั่น bucket seat นะครับ เบาะอย่างเดียวต้องมีมูลค่าเกือบ 2 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของ stitching ต่างๆ เป็นการ config เป็นสีแดง belt แดง พรมแดงนะครับ จอ Apple CarPlay ทุกอย่างครบหมดพวงมาลัย multifunction ครับ และตัว lightweight นะครับนี่ แผงข้างเป็นคาร์บอนให้ครบหมดนะครับ เพื่อรีดน้ำหนักให้มันเบาที่สุดนะครับ โป่งข้างด้านข้างรีดลมรีดอะไรทุกอย่างเป็นคาร์บอนหมดทุกอย่างนะฮะอ่ะในส่วนของโลโก้หลังคันนี้เป็นออปชั่นสติกเกอร์มันเป็นออปชั่นมีสีกับสติกเกอร์ครับคันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะที่ติดมากับรถครับเป็น SVJ SVJ ย่อมาจากอะไรรู้ไหมฮะ Super Veloce Jota นะครับคันนี้มาพร้อมกับล้อหลังเห็นไหมล้อหลังที่มี center cap เบรกเป็นเซรามิก คาร์บอนเซรามิกให้ครบทั้งหน้าและด้านหลัง ฝาท้ายไม่สามารถเปิดได้นะ มันต้องยกทั้งชิ้นนะครับ เครื่องที่เป็นตัว lightweight ฝาเครื่องจะเป็นสีทอง คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 770 แรงม้า0ถึง100 2.9 วิ แล้วก็เครื่องยนต์ V12 ครับ NA นะฮะ 6.5 ลิตร ท่อไอเสียปลายเป็นทองคำด้วยนะ สีทองทองด้วย นะครับ แล้ว diffuser หลังโคตรใหญ่ โคตรสวยนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะหารถหนึ่งคันที่บ่งบอกความสำเร็จในชีวิตคุณ แล้วก็อยากจะสะสมเหมือนกันลงทุน รถรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 1,500 ไมล์เท่านั้น เบ็ดเสร็จไม่ถึง 3,000 โลอ่ะ ประมาณ 2,000 กว่าโลนะฮะ รถสภาพเหมือนใหม่ทุกประการ กุญแจครบ 2 ดอกนะครับ ราคาที่ผมเปิดเนี่ย 38,990,000 บาท ฟังแล้วเหมือนแพงนะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณเทียบราคาเมืองนอกตอนนี้ ราคานี้ คุ้มสุดๆสำหรับคนไทยนะ เพราะว่าผมว่าอีกหน่อยราคามันจะขึ้น ถ้าเป็นตัว Lamborghini Murcielago SV วันนี้ก็ราคาทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่วันนี้คุณสามารถได้ครอบครอง SVJ เป็นรุ่นใหม่ๆที่ขับได้จริง แล้วก็โหดแล้วก็ดิบมากๆสำหรับคนที่อยากจะได้รถ Lamborghini สักหนึ่งคันที่แบบว่า rare item แล้วเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ เจ้ารถคันนี้ครับ Aventador SVJ Roadster คันนี้ 38,990,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ที่ 35 ล้านบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ เรามีwarranty ให้คุณ 1 ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆ พร้อมสไลด์ออนให้คุณฟรี 24 ชั่วโมงนะครับนะฮะเราการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่ออย่างแน่นอนครับ รถใสมากเหมือนรถใหม่ป้ายแดง สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 0852504444 Line Official Showroom ครับ @30_garagelife ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เราจะทำคอนเทนต์ดีๆ กลับมาให้กับทุกคนนะครับได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้สำหรับแชมป์300 ไปก่อนครับ สวัสดีครับ อยากขับ Lamborghini ที่สุดประเทศ แล้วเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา เลี้ยวมาคันนี้เลยครับ ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ใจก็บอก